คุณยังจำภาพความประทับใจเหล่านี้ได้หรือไม่ คุณยังไม่ลืมภาพแห่งความทรงจำเหล่านี้ใช่หรือเปล่า เราขอชวนคุณมาเที่ยวกับจักรพงษ์ณกรุงโซลอีกครั้งกับ Love Fantasy in Korea ครั้งที่สอง ตะลุยกินตะลอนเที่ยวตระเวนช็อป กับสุดยอดโปรแกรมดีที่คนรักเกาหลีห้ามพลาด พิเศษสุด บินลัดฟ้าสู่มหานครมาเก๊า สัมผัสบรรยากาศแบบเวนิส ณ โรงแรมหรู The Venetian มาเก๊า ช็อปจุใจกับแบรนด์เนมมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ร้านดัง
เซอร์ไพรส์สุดๆครับ Love Fantasy in Korea ครั้งที่ สอง แล้วนะครับ
แฟนคลับห้ามพลาดไป Feel the City กับจักรพงษ์ประจำปี สองพันสิบสอง เดินทาง หกถึงสิบ กันยายนนี้ พร้อม เจ เค Sam พิธีกรจากช่อง เจ เค เอ็น ในราคาเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สนใจจองด่วน ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า สอง เก้า เก้า ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ